สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับโหน่งปากช่องนะฮะ ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่อากาศเริ่มเย็นนะครับ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ปัญหาที่เราจะเจอนะครับก็คือเรื่องเพลี้ยแดงนะครับ หรือว่าเพลี้ยอะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นศัตรูของต้นบอนสีของเรานะครับ ผมวันนี้ผมมีวิธี การจัดการมาให้เพื่อนสมาชิกนะครับ เป็นวิธีการจัดการเพลี้ยแดงที่ผมใช้มาโดยตลอด เพราะว่าสามารถจัดการถึง ไข่เขาหรือว่าแม้กระทั่งเขาไปซ่อนอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับเขาก็ตายเรียบเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นการรักษาแบบสารเคมี แต่ผมเชื่อว่าเป็นการรักษาที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมนะฮะ คืออผมจะใช้ยาของตัวนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกครับ อิมิดาโคฟริกเจ็ดสิบนะครับผมสามารถหาซื้อได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นชื่อยานะครับอิมิดาโคฟริกนะครับตัวนี้นะครับเป็นชื่อยาสามัญนะครับ เป็นชื่อสามัญของเขานะครับ หาซื้อได้ตามร้าน ขายอุปกรณ์การเกษตรหรือว่ายาปุ๋ยอะไรเงี้ยนะครับ หาซื้อได้นะครับเขาก็จะมีไว้กำจัดเพลี้ยนะครับ เพลี้ยไฟอะไรนี้นะครับ วิธีการใช้นะครับ ผม จะทำการเอาผสมลงไปในน้ำนะฮะ คือน้ำเนี่ยผมผสมหนึ่งถัง แต่ว่าตัวนี้เป็นยาค่อนข้างที่จะ แรงนิดนึงนะครับ ดังนั้นผมใส่ประมาณสักครึ่งช้อนครึ่งช้อนชานะครับ เราใส่เข้าไปแล้วเราก็กวน นะครับ ตัวนี้ต้องอย่าลืมเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่ายาตัวนี้ค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับ แล้วก็ ปิดผ้าปิดจมูกด้วยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สูดดมเอาสารเคมีเข้าไปนะครับ ยาตัวนี้เป็นยาอันตรายนะฮะหลังจากนั้น เวลาที่ผม นำต้นบอนสีมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากสวนอื่นหรือว่าเพื่อนสมาชิกให้มาหรือว่าผมซื้อนำเข้ามาเนี่ยนะครับ ผมก็จะเอามาทำวิธีการนี้ครับ คือเนี่ยนะฮะ เราทำการปิดที่ฝา กระถางไว้นะครับ ปิดที่กระถางไว้อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราเอาไปจุ่มลงเลย จุ่มลงให้มิดมิดต้นเลยนะครับ มิดต้นจนถึงใบเลยนะครับ โอเค นี่ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เอง เหตุผลที่ผมต้องจุ่มอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าตัวเพลี้ยแดงเนี่ยเขาไปอยู่ใต้ใบหรือว่าอยู่ตามซอกตามมูลหรือว่าอยู่ในดินหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้จัดการนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นต้นไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง เราก็สามารถหานำกระถางหรือภาชนะที่ใส่น้ำเนี่ยนะครับ ให้มันใบใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมจะทำ หนึ่งปีต่อหนึ่งครั้งทุกตู้เลยนะครับ ทุกตู้เลยทุกต้นเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้เพลี้ยแดงเนี่ยมันกระจายแล้วถ้าเกิดมันกระจายเนี่ยมันจะทำให้ต้นบอนสีของเราเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตนะฮะแล้วก็ อาจจะทำให้ตายได้เลยนะครับ แล้วก็พวกเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไร มันขยายพันธุ์เร็วมากเร็วแบบสุดๆเลยอ่ะผมบางทีเอาไม่ทันนี่ก็แย่เหมือนกันบางทีต้องทิ้งทั้งตู้ก็มีเหมือนกันนะครับ ดังนั้น ผมขอฝากเพื่อนสมาชิกไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจัดการ เพลี้ยแดงนะครับ วิธีจัดการง่ายๆเลยนี่จับจุ่มเข้าไปนะครับ อย่าให้ดินมันลอยขึ้นมานะครับ ค่อยๆนะครับ ต้นไม้ไม่ช้ำด้วยนะฮะ ต้นบอนสีของเราก็จะไม่ช้ำด้วยนะครับ เนี่ย หลังจากนั้นเราก็เอาไปใส่ที่ในตู้ปกตินะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอย้ำชื่อยาอีกรอบนึงนะครับ ยาชื่อสามัญนะครับ อิมิดาโคฟริกนะครับ ผมสามารถหาซื้อได้ตาม พวกขายออนไลน์เนี่ยก็มีเยอะแยะเลยนะครับ สามารถหาซื้อได้ ตัวนี้ผมซื้อมาซองแล้วไม่กี่ตังค์เองนะครับ แต่ว่าหนึ่งปีเดี๋ยวผมใช้ ห้าปีแล้วเนี่ยซองเนี่ยยังไม่หมดเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ มันจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ผมแล้วก็ หวังว่า จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนสมาชิกนะครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามวันนี้ผมขออนุญาตกราบลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ